เอ๊ะยังไงอั้ม พัชราภา อันฟอลโล่ไอจีไฮโซพก มีเรื่องให้ชาวเน็ตต้องตามเผือกกันอีกแล้ว เหตุเพราะช่วงนี้ชักจะไม่ได้กลิ่นไม่ค่อยดีของคู่นางเอกสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ และหวานใจไฮโซพก ขึ้นมาตะหงิดตะหงิด หลังก่อนหน้านี้มีภาพสวีทไปไหนด้วยกัน ทั้งเที่ยวทะเล เรียกได้ว่าตัวติดกันตลอด แต่ช่วงหลังๆมานี้กลับห่างๆกันอย่างไรชอบกล โดยมีคนตาดีแอบสังเกตว่าไฮโซหนุ่มไปร่วมงานปาร์ตี้แต่งงาน ซึ่งมีครอบครัวและเพื่อนสนิทไปด้วยมากมาย แต่กลับไร้เงาของสาวอั้มไปร่วมงานด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อไปส่องอินสตาแกรมของสาวอั้ม กลับพบว่ารายชื่อบุคคลที่อั้มติดตามไม่มีชื่อของไฮโซพกแล้ว แต่เมื่อไปในอินสตาแกรมของไฮโซพกยังกดติดตามไฮโซหนุ่มอยู่ งานนี้หลายคนเลยตั้งข้อสงสัยว่าคู่นี้งอนๆกันอยู่อีกหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรารอฟังสาวอั้มชี้แจงกันอีกทีเลยจ้า